รีบบอกกันใหญ่เลยนะว่าไม่ใช่กัมพูชาแต่เป็นประเทศอื่นแล้วใครเขาจะเชื่อพี่นะเนี่ยท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับได้มีชาวต่างชาติคนหนึ่งคือเขาเนี่ยนะครับได้ไปเที่ยวที่กัมพูชาแล้วก็บังเอิญครับไปเห็นความจริงบางอย่างก็เลยมีการถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์ตามโลกโซเชียลนั่นคือเป็นคลิปของนักเรียนกัมพูชาครับที่กำลังไปโรงเรียนด้วยการขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่าการขี่รถไปโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายฮะเพราะว่าเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยจะต้องลงจากรถแล้วก็ต้องจูงฮะรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเหตุผลเป็นเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันแย่มากๆจากคลิปจะเห็นได้นะครับว่าเป็นภาพถนนครับที่เป็นโคลนเป็นดินเละตุ้มเป๊ะมากๆทำให้นักเรียนชาวเขมรบางส่วนครับจะต้องลงมาจากรถแล้วก็จูงลากหรือบางส่วนนะครับจะต้องลงไปเดินที่บริเวณเหมืองน้ำครับหรือว่าบริเวณท่อระบายน้ำเพื่อเดินลัดเอาจะได้ไม่ต้องไปย่ำขี้โคลนอะไรอย่างนี้นอกจากจะมีบางคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนั้นนะครับก็ยังมีบางส่วนครับจะต้องลงมาจูงรถจักรยานของตัวเองบางส่วนไม่มีรถอะไรเลยก็ต้องมาเดินเอาฮะแล้วการเดินก็คือบางคนก็คือต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถือเอาแล้วก็ต้องเดินเท้าเปล่าครับไปโรงเรียนเดินลุยขี้โคลนสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยก็มองว่านี่มันเป็นความจริงส่วนหนึ่งและเป็นอะไรบางอย่างที่นักเรียนชาวเขมรบางส่วนนั้นต้องพบเจอในประจำวันของพวกเขาอย่างไรก็แล้วแต่ครับต้องบอกว่าหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวต่างชาติมากมายจากรอบข้างได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่าทำไมการไปโรงเรียนที่เขมรเนี่ยหรือว่ากัมพูชาจะต้องพบเจอกับอุปสรรคเหล่านี้ทำไมการไปโรงเรียนของนักเรียนเหล่านี้ดูเป็นเรื่องราวที่น่าสงสารได้มากขนาดนี้ด้วยและเมื่อเราไปส่องคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับก็พบว่ามีชาวต่างชาติบางส่วนนะครับได้ไปคอมเมนต์สอบถามไปว่าทำไมผู้นำหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกัมพูชาถึงไม่รีบปรับปรุงและทำไมถึงยังคงให้นักเรียนของเขมรเนี่ยต้องเดินลุยโคลนแบบนี้ไปโรงเรียนด้วยในขณะเดียวกันครับก็มีบางส่วนครับไปคอมเมนต์แนวโจ๊กออกแนวตลกนิดนึงว่าเนี่ยเรียนหนึ่งวันก็นานอยู่แล้วกว่าจะเดินถึงบ้านอีกกว่าจะเดินลุยโคลนกว่าจะเดินลุยขี้โคลนได้เนี่ยก็เพิ่มเวลาเข้าไปอีกแล้วแบบนี้จะถึงบ้านกี่โมงจ๊ะเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ครับจากคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยก็มีชาวต่างชาติมากมายแห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามและปรากฏว่าก็มีชาวกัมพูชาบางส่วนครับได้ไปคอมเมนต์ตอบกลับโดยบอกว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยหรือว่าถนนแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวปกติที่อาจพบเจอได้ในประเทศต่างๆดูสิขนาดภาคอีสานของประเทศไทยยังมีเรื่องราวแบบนี้เลยฉะนั้นเขมรมีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรือเขมรบางคนนะครับก็บอกว่าในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คลิปของกัมพูชาแต่เป็นคลิปของประเทศไทยจากนั้นครับก็มีชาวต่างชาติบางส่วนไปตอบกลับโดยบอกนะครับว่าจะเป็นของประเทศไทยไปไม่ได้เนื่องจากว่าในคลิปนี้มีนักเรียนบางส่วนนั้นพวกเขาได้ลากจูงรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีป้ายทะเบียนเห็นชัดเจนว่านั่นเป็นภาษาเขมรและประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ใช้ป้ายทะเบียนในลักษณะรูปแบบแบบนั้นแสดงว่าจากคลิปดังกล่าวนี้ชัดเจนว่า ไม่ใช่ของไทยอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับก็มีชาวคอมเมนต์บางส่วนเนี่ยไปคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปจริงแต่เป็น เอ ไอ ฮะที่สำคัญเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าก็มีชาวเขมรบางส่วนเหมือนกันก็เชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปจริงแล้วก็กำลังแสดงความไม่พอใจว่าทำไมผู้นำชนหรือคนที่เกี่ยวข้องถึงปล่อยให้นักเรียนเขมรเหล่านี้ต้องมาเดินลุยโคลนและต้องสกปรกระหว่างการไปโรงเรียนแบบนี้ด้วยก็นี่แหละครับเรื่องราวที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้ในโลกโซเชียลจากการโพสต์เรื่องราวของชาวต่างชาติที่ไปพบเจอในกัมพูชาท่านผู้ชมนะครับคิดว่าจากการดูคลิปวันนี้แล้วมองว่าการที่นักเรียนเนี่ยลากจูงรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนสภาพถนนแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวปกติที่พบเจอได้ตามประเทศต่างๆไหมครับหรือว่ายังไงสามารถคอมเมนต์จากเรื่องราววันนี้ได้ใต้คลิปเลยด้วยถ้อยคำสุภาพนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ